สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดภรรยาเปิดใจน้ำตาคลอสามีเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์เล่าชีวิตรักเหมือนละครนับเป็นอีกหนึ่งคลิปวาเลนไทน์ที่ใครได้ดูต่างต้องอิจฉาไปด้วยกับคลิปของผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งที่ได้เผยคลิปของหนุ่มรายหนึ่งที่ต้องการเซอร์ไพรส์มอบช่อดอกไม้ให้ภรรยาในวันวาเลนไทน์ซึ่งในคลิปภรรยาถึงกับทำหน้างงหลังถูกเจ้าของร้านข้าวเหนียวย่างยื่นช่อดอกไม้ให้ก่อนต่อมาแฟนจะเฉลยว่าเป็นการทำเซอร์ไพรส์ให้นั่นเองซึ่งหลังจากคลิปถูกโพสต์ออกไปก็ทำเอาโซเชียลต่างอดอิจฉาไม่ได้กับความน่ารักของคู่นี้ที่มีการวางแผนเซอร์ไพรส์ดอกไม้ให้กันดูแล้วน่ารักมากๆล่าสุดไทยนิวส์ออนไลน์ได้สัมภาษณ์คุณสุพิชญาหลงฮิมหรือคุณซาร่าภรรยาที่ถูกสามีเซอร์ไพรส์โดยคุณซาร่าเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นว่าตนเองไปตลาดกับแฟนเดินซื้อของกลับไปให้พ่อแม่ของแฟนที่มาเยี่ยมบ้านที่สุราษฎร์ในตอนแรกก็ไม่สงสัยที่แฟนพาเดินกลับไปที่ร้านขายข้าวเหนียวย่างหลังจากที่ตนซื้อข้าวเหนียวย่างมารอบหนึ่งแล้วซึ่งทางแฟนของคุณซาร่าได้เตรียมกับเจ้าของร้านขายข้าวเหนียวย่างว่าจะมีการทำเซอร์ไพรส์ให้ดอกไม้เงินกับคุณซาร่าในวันวาเลนไทน์หลังจากคุณซาร่าได้รับดอกไม้ก็ตกใจและก็งงมากก่อนหันไปมองหน้าแฟนที่ยืนอยู่ข้างๆจึงรู้ว่าแฟนทำเซอร์ไพรส์ให้โดยคุณซาร่าเผยว่าช่อนั้นราคาประมาณ 1,000 กว่าบาทด้านสามีของคุณซาร่ากล่าวว่าหากมีมากกว่านั้นก็จะให้อีกโดยคุณซาร่ากับสามีอยู่ด้วยกันมา 6 ปีและเริ่มจากเป็นรักออนไลน์แต่คุยกันมาเรื่อยๆประมาณ 1 ปีจากนั้นคุณซาร่าก็ยังบอกว่าประทับใจในความอดทนของสามีที่ยอมเดินทางไปมาข้ามจังหวัดซึ่งคุณซาร่าในตอนนั้นทำงานอยู่ที่ภูเก็ตแต่ตัวสามีอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีซื้อบ้านอยู่ที่นั่นซึ่งถือว่าห่างกันมากแต่ตัวสามีของคุณซาร่าก็ยังมาหาอยู่อย่างสม่ำเสมอจนในที่สุดได้แต่งงานกันที่พัทลุงก่อนต่อมาสามีจะพาเข้าไปไหว้พ่อแม่ที่ตรังช่วงค่ำก็ไปส่งสามีที่สุราษฎร์หลังจากนั้นน้องชายของสามีก็ไปส่งคุณซาร่าที่ภูเก็ตซึ่งทั้งคู่แยกกันอยู่ตั้งแต่วันแต่งงานวันแรกนานถึง3ปีก่อนในปีที่4คุณซาร่าตัดสินใจย้ายจากภูเก็ตมาอยู่กับสามีอย่างจริงจังคุณซาร่ากล่าวว่าถ้าตัวสามีไม่มั่นคงกับตนคงไม่อยู่ด้วยกันมายาวนานถึง6ปีขนาดนี้โดยคุณซาร่ายอมรับว่าตลอดเวลาที่คบกับสามีไม่เคยให้อะไรคุณซาร่าเลยแต่หลังจากแต่งงานกันแล้วทรัพย์สินทุกอย่างของสามีให้คุณซาร่าเก็บทั้งหมดไม่เคยเก็บไว้เองนี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คุณซาร่ายอมหัวใจผู้ชายคนนี้และคิดว่าสามารถฝากชีวิตเอาไว้ได้ในบั้นปลายขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ